ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอเลื่อนหรือให้มีวิทยาฐานะชำนาญการด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางสาวอุราวรรณ แวดระเว เกิดวันที่ 4 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2528 อายุ 35 ปี 6 เดือน บรรจุเข้ารับราชการ เมื่อวันที่ 27 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2558 ตำแหน่งครูผู้ดูแลเด็ก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศ1 รักษาการในตำแหน่งหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบัวแดง สังกัดกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ตำบลหนองบัวฮี อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี รวมอายุราชการ 6 ปี 2 เดือน ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต จากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม งานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นอนุบาล1 โดยรับผิดชอบจากประสบการณ์เรียนรู้ 6 กิจกรรมหลัก ดังนี้ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมเกมการศึกษา โดยมีชั่วโมงการสอน 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติหน้าที่พิเศษ ดังนี้ ปฏิบัติหน้าที่รักษาการในตำแหน่งหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบัวแดง ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่พัสดุ รับผิดชอบแผนงานตามมาตรฐานการดำเนินงานของอปท. ปฏิบัติหน้าที่พัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่พัฒนาหลักสูตรและกระบวนการจัดประสบการณ์ ปฏิบัติหน้าที่งานอื่นๆ ตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อขอรับการประเมิน ขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ด้านที่ 1 การปฏิบัติงาน ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. การมีวินัย ในด้านการมีวินัย ผู้ขอรับการประเมินปฏิบัติราชการด้วยความมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน รักษาวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ไม่ละทิ้งงาน ยอมรับและถือปฏิบัติกฎกติกา แบบแผนของทางราชการและสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง 2. การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้ขอรับการประเมินมีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่นและรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัดคุ้มค่า มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ด้วยความศรัทธา โดยสอดแทรกแนวคิดด้านคุณธรรมจริยธรรมแก่ผู้เรียนในการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ และปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ เช่น การปลูกต้นไม้ การทำความสะอาดเขตพื้นที่ที่ตนเองรับผิดชอบ เก็บกวาดขยะ เป็นต้น 3. การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ผู้ขอรับการประเมินน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน ละเว้นจากอบายมุขและสิ่งเสพติด มีระเบียบวินัยในการทำงาน มีความซื่อสัตย์ 4. มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมินภูมิใจในความเป็นครูและองค์กรวิชาชีพครู สนับสนุนและส่งเสริม ร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพและวิชาการอย่างสม่ำเสมอ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีให้แก่นักเรียนและชุมชน 5. ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมินเอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมและแสวงหาความรู้ เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถอย่างสม่ำเสมอ ศึกษาค้นคว้าสร้างนวัตกรรมในการพัฒนาในหน้าที่อยู่เสมอ ด้านที่ 2 คุณภาพการปฏิบัติงาน 1. การมุ่งผลสัมฤทธิ์ ผู้ขอรับการประเมินมีความมุ่งมั่นในการทำงาน ในด้านการจัดการเรียนการสอน จัดทำหลักสูตรเป็นของสถานศึกษา จัดทำหลักสูตรที่มุ่งเน้นพัฒนาเด็กทั้ง 4 ด้าน ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา จัดแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นของสถานศึกษาและชุมชน เพื่อนำมาจัดทำสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น 2. การบริการที่ดี ผู้ขอรับการประเมินดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อพบปะผู้ปกครอง เพื่อให้ได้ข้อมูลพื้นฐานของนักเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอน และเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ผู้ปกครองกับครู และหาแนวทางแก้ไขที่เหมาะสมกับนักเรียน 3. การพัฒนาตนเอง ผู้ขอรับการประเมิน ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ที่ทำให้เกิดความรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายได้แก่ การเข้าร่วมอบรมสัมมนาทางวิชาการ การศึกษาค้นคว้าจากเอกสารวิชาการ ตลอดจนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทุกครั้งที่มีโอกาส 4. การทำงานเป็นทีม ผู้ขอรับการประเมินให้ความร่วมมือกิจกรรมต่างๆขององค์กรอย่างสม่ำเสมอ ร่วมกิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมปลูกต้นไม้ กิจกรรมรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษก กิจกรรมวันครู กิจกรรมพิธีบวงสรวง และสดุดีกรมเจ้าคำผง กิจกรรมกีฬาอบต.หนองบัวฮีเกม และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนร่วมงานในโอกาสต่างๆ 5. การออกแบบการเรียนรู้ ผู้ขอรับการประเมินจัดทำแผนจัดประสบการณ์ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดทำกิจกรรมการเรียนรู้ 6 กิจกรรมหลัก ระดับปฐมวัย ให้สอดคล้องกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามหลักสูตรระดับปฐมวัย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดทำวิจัยในชั้นเรียน โดยนำปัญหามาทำวิจัยเรื่อง การมีส่วนร่วมของชุมชน ในการจัดการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบัวแดง 6. การพัฒนาผู้เรียน ผู้ขอรับการประเมิน นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมเรียนรู้สู่โลกกว้าง กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมบัณฑิตน้อย กิจกรรมกีฬาศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา 7. การจัดบรรยากาศชั้นเรียน ผู้ขอรับการประเมิน จัดบรรยากาศชั้นเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดมุมประสบการณ์สำหรับเด็กได้แก่ มุมหนังสือเพื่อฝึกนิสัยรักการอ่าน มุมศิลปะ จัดชั้นวางกระเป๋าที่เอื้อต่อการจัดเก็บของนักเรียนทุกคน จัดแก้วน้ำ แปรงสีฟัน ผ้าเช็ดหน้า พร้อมติดสัญลักษณ์ให้นักเรียนจัดเก็บของไว้ด้วยตนเองอย่างเหมาะสม จัดทำห้องครัว โต๊ะอาหารที่เหมาะสมกับเด็กประถมวัย ผลการพัฒนาตนเองที่ประสบผลสำเร็จ ผู้ขอรับการประเมินภาคภูมิใจที่ได้รับการยอมรับจากกลุ่มเพื่อนร่วมงาน เป็นที่ไว้วางใจให้ทำหน้าที่ รักษาการในตำแหน่งหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบัวแดง และเจ้าหน้าที่การเงิน จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ ส่งผลให้ได้รับรางวัลและเกียรติบัตรมากมาย ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน ผู้ขอรับการประเมิน ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่นักเรียน ผู้ซึ่งเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบต่อไป ขอกราบขอบพระคุณ